ครับผมวันนี้มาดูรากของต้นสลัดนะครับผม เดี๋ยวเอาให้ตัวนี้ให้ดูเลยแล้วกัน อันนี้กรีนโอ๊กนะครับเพื่อน มาดูรากเขานะครับ ว่ากรีนโอ๊กใต้น้ำเป็นยังไงนี่ไง จ้าจ้านี่ไงนี่ไงกรีนโอ๊กนะครับ นี่กรีนโอ๊กดูรากเขาครับผม รากขาวใสมาก นี่อยากให้เพื่อนๆได้ลองปลูกเหมือนกันนะครับผม ใครสนใจนะครับใต้ลิงก์นี้มีอุปกรณ์ในการปลูกแล้วก็ปุ๋ย AB นะครับเพื่อนๆอาหารเสริมสำหรับ ผักบนหลังโฟมนะเพื่อนๆนะ
น้ำไม่ถึง
สวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ไงใบสวยๆดูลำต้นเขา ลำต้นเขียว
แม่เอาน้ำมาเติมก็ได้
แข็งแรงมากเพื่อนๆดูรากนะครับผมดูวิธีการใส่นะเพื่อน
มันออกสีแล้วแม่เนี่ยตัวเนี้ย
ให้โฟมมันเลยมานิดนึง ครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมใครสนใจนะครับใต้ลิงก์นี้มีอุปกรณ์ในการปลูกนะครับ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ผักด้วยนะ ผักสลัดนะเพื่อนนะแล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลยเข้าไปที่ลิงก์ ได้เลยนะครับผม